สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดขอออกหมายจับพลอยช็อกซ้ำคนเป็นแม่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้เจอลั่นสู้ต่อหลังเกิดเรื่องราวเป็นคดีความก่อนหน้านี้คุณแม่ลูกสี่พลอยชิดจันทร์ได้โพสต์คลิปอุทาหรณ์ซื้อบ้าน20 ล้านแต่โดนฟ้อง50 ล้านซึ่งล่าสุดพลอยโพสต์ใจหายสุดๆเป็นภาพเอกสารออกหมายจับพร้อมเผยว่าทางทนายเพิ่งส่งมาให้ดูเมื่อวานขอออกหมายจับกันเลยเหรอตามหลักกฎหมายการปิดหมายของศาลจะต้องพ้นกำหนดเวลา15 วันนับแต่วันปิดหมายศาลถึงจะถือว่ามีผลตามกฎหมายนี่ได้4 วันการปิดหมายศาลยังไม่มีผลขอออกหมายจับเรากรณีนี้ทางศาลที่เคารพได้ยกคำร้องไปแล้วขอบคุณความยุติธรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตถือเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ของเราอุทาหรณ์บันทึกไว้สอนลูกเราเป็นแม่คนอ่านหมายแล้วยิ่งใจหายสุดๆคำว่าหมายจับก็ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะได้เจอแม้จะทำสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ถูกต้องจะสู้ต่อไปโดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ